ชีวิตคนไทยมันยุ่งยาก เบื้องหลัง walk in ไม่ได้ เอะอะอะไรก็แอป เพื่อนบ้านไปถึงไหนแล้ว อันนี้คือรวมกันถึงสี่ข่าวเลยนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันหมดเลย ไม่น่าเชื่อคนโบราณ แต่ว่าตอนนี้คือบ้าแอปมาก อะไรก็ต้องแอป อยากจะ walk in ก็ไม่ได้ ทั้งที่ที่พุ่งระบาดมากกว่าเดิมตั้งไม่รู้กี่เท่า ก็เอะอะอะไรก็ต้องลงทะเบียนต้องตามขั้นตอน เดี๋ยวขอเริ่มเลยนะครับ ก็คือข่าวแรกเนี่ย หัวข้อก็คือหมอคนนี้ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยได้พูดถึงเขาเท่าไหร่ แต่อันนี้เขาพูดถูกใจ กราบเรียนถึงบางคน ชีวิตคนไทยยุ่งยากเนาะ ฉีดวัคซีนแอปอะไรเยอะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวข่าวทุกอันจะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ คือวันก่อนเพิ่งนำเสนอข่าวไป คือจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นอีกก็บอกว่าโอ้โหข่าวดีเลยคนไทย walk in ฉีดวัคซีนได้แล้ว แล้วพอวันถัดมาโดนเบรก walk in ไม่ได้ ต้องหมอพร้อมอะไรก็ว่ากันไป ต้องไปตามขั้นตอนนะ ผมลงทุนไปแล้วตั้งเยอะตั้งแยะ ถ้าเกิด walk in ผมก็ไม่ได้ข้อมูลเลย เข้าใจนะ เออ แล้วทำอะไรทำไมไม่บอกผมก่อน จะฟังข่าวอะไรเนี่ย ผ่านข้าวต้ม วงเล็บผมนั่งอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นครับ ก็มีความหวัง เสร็จแล้วก็ความหวังดับวูบ อ่า แล้วทีนี้ข่าวแรกก็คือว่าจริงๆก็เห็นตรงตามที่เขาพูดจริงๆว่าชีวิตคนไทยมันยุ่งยาก เอออะไรก็แอปอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยใช่ไหม แทนที่ว่าโควิดมาทุกคนกระทบก็จะได้รับการชดเชย เอ่อ พร้อมเพย์มีไว้ทำไมก็ไม่รู้ พร้อมเพย์เนี่ยเกิดขึ้นในคนจัดการประเทศชุดนี้นะ แต่วงเล็บคนคิดค้นเนี่ยโดนเตะออกไปแล้ว ฉะนั้นพร้อมเพย์ก็คือว่าทุกคนคงรู้อยู่แล้ว โอนเงินให้โดยตรงได้เลย แต่ก็ไม่ทำ ก็คือต้องมีแอปประมาณหกแอปแล้วเนี่ย หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะ อาจจะไม่รู้ แล้วก็ให้มาแค่เศษๆนะ แอปละนิดแอปละหน่อย แล้วก็จะไม่ได้ได้ทุกคนก็ต้องไปลงทะเบียนแย่งสิทธิ์กัน แล้วทีนี้พอมาถึงเรื่องการฉีดวัคซีน ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมาก พอเราได้ยินว่า walk in ได้ก็คือถือบัตรประชาชนใบเดียวไปฉีดวัคซีนได้เลยปุ๊บ เราก็โอ้โหเขาคงเปลี่ยนความคิดเนาะในเรื่องนี้ ปรากฏว่าไม่ครับ ทุกคนต้องไปแย่งคิวกันในหมอพร้อมอีกเหมือนเดิม ก็คือต้องไปเสี่ยงดวงกันไม่ไม่ต่างจากแอปอื่นๆที่เขามาชดเชยแบบเศษเงินให้กับเราเลย ฉะนั้นเลยจินตนาการโมเมเอาเองว่ามันลัดขั้นตอนได้ยังไง แอปอื่นเขายังต้องทำแบบนี้กันเลย ฉะนั้นเรื่องวัคซีนก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เอาอันแรกก่อนสั้นๆนะครับ ก็คือเอ่อหมอท่านนี้เนี่ยเขาก็บ่นว่าเออจริงๆเขาบ่นใน Facebook ตัวเองนั่นแหละ แต่ว่าสำนักข่าวนี้เอามานำเสนอ ชีวิตคนไทยเนี่ยฉีดวัคซีนยุ่งยากเนาะ แอปอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย กราบเรียนใครก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้กราบเรียนใคร จะเอายังไงเนี่ยบอกมาเจ้าเดียวครับ จะได้เตรียมตัวกันออกจากบ้านเดินทางก็กลัวติดไปถึงบอกไม่ได้ เดี๋ยวหมอชนะ เดี๋ยวหมอพร้อม เดี๋ยวแอปโรงพยาบาลเอกชนแล้วยกเลิก เดี๋ยว walk in แล้วยกเลิก เลือกอะไรไม่ได้ คือไวทองอ่ะ ไวทองอ่ะ เข้าใจไหม ชีวิตคนไทยมันยุ่งยากเพราะว่าท่านผู้นำก็คือเป็นคนยุ่งยากไง เออไม่ได้บอกท่านผู้นำคือใครนะเป็นคนยุ่งยากไงดูหน้าดิวันๆก็สับสนในชีวิตตัวเองไปหมดเลย คือเราควรจะมีวัคซีนได้ตั้งนานแล้วแต่ว่าพิธีกรรมต้องตามขั้นตอนแก้ไขอะไรไม่ได้เราติดกฎระเบียบบลาบลาบ้าบ้าอะไรไม่รู้เราก็เลยต้องรีบสั่งเหมือนประเทศอื่นเขาก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้จนกระทั่ง เดี๋ยวมีข่าวที่สองก็คือเออเราซื้อเขาแท้ๆนะซื้อแพงด้วยนะแต่ยังจะขอบคุณเขาอีกอ่ะแถมวัคซีนหอหีบด้วยอ่ะต่ออันนี้ก่อนนะครับเลือกอะไรไม่ได้ประกาศหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดสสิ้นปีอันนี้ก็บอกสองร้อยล้านด้วยซ้ำแต่ไม่ได้ซื้อเองหมดนะอ่าอันนี้ประกาศหนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดสสิ้นปีแต่จะฉีดยังไงวันละ สี่ถึงห้า แสนโดส คนโพสต์นี่คือหมอเองเลยนะครับหมอยังงงจะฉีดยังไง สี่ถึงห้า แสนคลองเตยระบาดส่งวัคซีนไปฉีดพอคนคลองเตยไปรอฉีดไม่ได้ฉีดเอ้า พอคนอยากฉีดก็บอกว่าประชาชนกลัวผลข้างเคียงไม่กล้ามาฉีด พอนายกออกมาให้ประชาชนมาฉีดเป็นกระแสยกเลิก walk in สรุปมันยังไง สรุปมันยังไงก็สรุปว่าไปขอบคุณจีน ก็คือข่าวที่สองวัคซีนซีโนแวค landing ถึงประเทศไทยอีก หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาคงให้เราฟรีเนาะโอ้โหเราไปขอบคุณเขายกใหญ่ ขนาดให้ฟรีนะออฟยังคิดเอาเองเลยว่ามันของเหลือเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเขามีซีโนฟาร์มของเขาอยู่ซึ่งดีกว่าซีโนแวคเยอะมากคือเขาอาจจะแบบว่าไม่ใช้เขาก็เลยส่งมาหมายถึงกรณีได้ฟรีนะแต่พอเลื่อนๆดูแล้วเอ้าซื้ออีกแล้วอันนี้เป็นวัคซีนของแพงด้วยเคยพูดข่าวไปมาโดสหนึ่งเกือบพันนะทีของถูกกว่านี้ไฟเซอร์ยังจะถูกกว่านี้อีกนะเคยพูดข่าวไปว่าอเมริกายังซื้อได้สองโดส พันสองร้อย กว่าบาทเองไอ้นี่โดสเดียวเกือบพันแล้วไปขอบคุณเขา ไม่รู้สิมันมีอะไรกันแน่ๆเพราะบริษัทยักษ์ๆบริษัทหนึ่งของไทยเนี่ยไปถือหุ้นเจ้านี้ นะไปขอบคุณเขาทำไมไม่รู้นะคือเขาไม่ได้ให้ฟรีซะหน่อยหรือถ้าเกิดเขาบอกว่าขายราคาทุนก็ว่าไปอย่างแต่ถ้านั่นคือราคาทุนแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัคซีนที่แพงมากแต่ประสิทธิภาพ นะก็ ตอนนี้เพจของสถานทูตจีน ในไทยบอกว่าวัคซีนซีโนแวค หนึ่งจุดห้า ล้านโดสถึงไทยแล้วส่งออกรวมหกล้านโดสแล้วคือหมายถึงว่าที่เราสั่งสั่งเขามาทั้งหมดแปดรอบเนี่ยรวมกันได้หกล้านโดสแล้ว มันเป็นของที่แม้แต่คนในประเทศเขาก็ไม่อยากได้แต่ก็ขยันสั่งมาซะจริงแล้วก็ไปขอบคุณเขาอีกแล้วทำไมออฟถึงบอกว่าเป็นวัคซีนเหาะหีบไม่ได้พูดถึงอะไรนะเพราะว่าไอ้เจ้าเนี้ยมันก็แค่ประสิทธิภาพการป้องกันโควิดก็แค่ห้าสิบนิดๆเปอร์เซ็นต์เอ่อแอสตรารู้สึกจะประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่ากลางๆแล้วก็ไฟเซอร์โมเดอร์นาเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แม้แต่สปุตนิกวีก็ยังเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อ้างอิงตามข่าวที่เคยพูดแล้วสปุตนิกวีถูกกว่าไอ้นี่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ยอมสั่งมา ก็เนี่ยปัจจุบันจีนได้ส่งออกและบริจาควัคซีนซีโนแวคให้ไทยแล้วแปดชุดรวมทั้งสิ้นหกล้านโดส ซึ่งวัคซีนจีนจะช่วยชาวไทยต่อสู้กับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ เอ่อเราไม่แน่ใจแปดชุดเนี่ยเขาบริจาคเท่าไหร่เนี่ยเขาบอกว่าได้ส่งออกและบริจาค เอ่อบริจาคเท่าไหร่เราซื้อเท่าไหร่ แล้วก็ท่านสาธารณสุขก็บอกว่าในนามของ รัฐบาลไทยอย่างเดียวไหมคนในประเทศเขาไม่ได้ขอบคุณด้วยหรอกก็คือขอบคุณนี่แหละพี่ใหญ่ โดยเฉพาะทูตที่ขอรับการสนับสนุนวัคซีนจากจีนทั้งนี้มีเงื่อนไขขอให้นำส่วนหนึ่งมาฉีดให้คนอ๋อก็คืออันนี้อันนี้หกล้านอาจจะไม่ได้ซื้อทั้งหมดแต่ว่าบางส่วนเขาบริจาคมาเพราะเขามีเงื่อนไขส่วนหนึ่งมาฉีดให้คนจีนในไทยด้วยฉะนั้นไอ้เดาเอาว่าน่าจะส่วนที่บริจาคนั่นแหละให้มาฉีดให้คนจีนที่อยู่ในไทยแต่ที่เหลือก็คือซื้อ แล้วตรงไหนที่บอกว่าซื้อก็ประโยคนี้ไง วัคซีนซีโนแวคที่รัฐบาลไทยจัดซื้อเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ล้านโดส ก็คือข่าวนี้บอกว่ามันมาถึง landing แล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านก็คือก็คือชุดนี้แหละที่ซื้อมาอย่างที่บอกครับโดสหนึ่งเกือบพัน หนึ่งจุดห้า ล้านโดสก็คูณไปของถูกกว่านี้ทำไม ไม่รีบซื้อมาอันนี้คือขอบคุณเขาทุกรอบเลยนะไม่รู้สิของที่ดีกว่านี้ทำไมถึงหาไม่ได้อันนี้คือเราสงสัยเฉยๆนะไม่ได้ว่าอะไร ครับแล้วก็ข่าวที่สามเพื่อนบ้านไปถึงไหนแล้วในนี้บอกว่าอินโดนีเซียเปิดทางเอกชนซื้อวัคซีนโควิดให้พนักงานครอบครัว เราก็เคยหมายถึงประเทศเราก็เคยเขาขอซื้อเองได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ท่านผู้นำบอกเลยว่าท่านไม่ต้องลำบากหรอกเดี๋ยวผมหาให้วงเล็บช้าคือท่านจะซื้อเองเนี่ยท่านก็ต้องไปผ่านองค์การแล้วก็ต้องรวบออเดอร์นะเอกชนแบบกดแก๊กเดียวก็ได้แล้วแต่ก็มันก็ซื้อเองไม่ได้อะมาดูว่าอันนี้เขาจะทำได้หรือเปล่า ในนี้บอกว่าอินโดเปิดตัวโครงการฉีดวัคซีนใหม่ให้โอกาสธุรกิจเอกชนเนี่ยให้โอกาสยังไงอ่ะก็ในเมื่อ ผู้ผลิตวัคซีนเขาอ้างว่าเขาจะขายให้รัฐบาลเท่านั้นแล้วนี่คือเอกชนจะซื้อได้เหรอสามารถซื้อวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้พนักงานและสมาชิกในครอบครัวเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศอินโดเขาประชากรสองร้อยเกือบสามร้อยล้านนะมากกว่าเราตั้งสี่เท่าตัวกว่าๆ อ๋อนี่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  ประชากรสองร้อยเจ็ดสิบล้านคนนี่ เราหวังว่าภายในเดือนสิงหาหรืออย่างช้าคือกันยาประชาชนราวๆเจ็ดสิบล้านคนจะต้องได้ฉีดวัคซีน ของเราจนถึงสิ้นปีก็จะฉีดกันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าสิบล้านสิ้นปีอันนี้คือแค่สิงหาหรืออย่างช้ากันยาก็จะได้เจ็ดสิบล้าน ก็สรุปว่าในข่าวนี้ก็ไม่ได้บอกว่าจะสามารถซื้อเองได้หรือเปล่านะครับซึ่ง ก็คิดว่าคงจะไม่ได้หรอกเพราะว่าบริษัทผลิตวัคซีนเขาไม่อยากรับผิดชอบว่าถ้าเกิดใครฉีดแล้วจะมีผลข้างเคียงใช่ไหม แต่ว่าเขาก็เร็วไงว่ามีบริษัท สองหมื่นสองพัน แห่งซึ่งพนักงานและสมาชิกในครอบครัวหลายล้านคนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจัดซื้อวัคซีนสำหรับภาคเอกชน และจะมีทยอยเข้ามาอีกจำนวนมาก แล้วก็ยังจะบางบริษัทยังจะจ่ายค่าวัคซีนให้ประชาชนที่อยู่ในละแวกที่ตั้งของบริษัทและโรงงานอีกด้วย เอาเป็นว่าเขาเร็วนะครับ ประเด็นคือเขาเร็วถึงแม้ว่าเขาจะยังซื้อเองไม่ได้เหมือนกันก็ตามนะแล้วรู้สึกว่าเขาก็จะฉีดโนแวคเหมือนกันด้วยนะเหมือนกับที่เราไปขอบคุณเขายกใหญ่เนี่ยแหละแต่เขาเร็วไง แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เบื้องหลังท่านผู้นำเบรก walk in ฉีดวัคซีนสู่ on-site registration on-site registration ก็คือต้องไปลงทะเบียนหน้างานอย่างนี้เหรอ อ่ะ ก็ไม่ได้มีแต่ลงผ่านหมอพร้อมอย่างเดียวละ ไปลงหน้างาน เอ้า แล้วมันต่างกับ walk in ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ เขาบอกว่าเรากำลังจะทำสถิติฉีดวัคซีนมากที่สุด วางระบบการฉีดวัคซีนครั้งประวัติศาสตร์สาธารณสุขไทย แล้วมันจะเร็วขึ้นยังไง ไม่เข้าใจนะ วัคซีนร้อยล้านโดสสำหรับคนไทย ห้าสิบ ล้าน ครอบคลุมจำนวนประชากรร้อยละเจ็ดสิบของประเทศหรือ ห้าสิบ ล้านคนภายในสิ้นปี เมื่อกี้อินโด เจ็ดสิบ ล้านภายในอย่างช้ากันยา คือเร็วกว่าเราประมาณ สาม เดือน เจ็ดสิบ ล้านนะ แต่ของเรา ห้าสิบ ล้าน เอ่อ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กลายเป็นวาระแห่งชาติ ถ้าจะบอกว่าอินโดประชากรมากกว่าเราตั้งหลายเท่าก็ต้องฉีดเร็วกว่าเรา แต่อย่าลืมว่าประเทศเขาเป็นเกาะเป็นร้อยร้อยเกาะเลย การเดินทางการขนส่งลำบากมาก ฉะนั้นเขาต้องทำลำบากกว่าเราแน่นอน ก็คือเราอยากจะฉีดวัคซีนครั้งประวัติศาสตร์ฉีดให้เยอะที่สุด แผนการฉีดวัคซีนจึงถูกปรับแล้วปรับอีกถึง สาม ตลบจาก Walk in สู่ On-Site Registration อืมแล้วมันต่างกันยังไง เบื้องหลังคำสั่งปรับไม่ใช่คำสั่งเปลี่ยนหรือยกเลิกของท่านผู้นำ คือแค่ปรับเฉยๆ ไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงหรือไม่ได้ยกเลิก เพราะคาดการคาดคะเนไว้ว่าโกลาหลแน่นอน คือท่านกลัวว่าถ้าไป walk in จะโกลาหลอย่างเงี้ยเหรอ หนึ่งในทีมเสนาธิการไขข้อข้องใจเบื้องลึกเบื้องหลังจนเป็นข่าวพาดหัวทุกสำนัก เบรก walk in หักคนเนี้ยสาธารณสุขเนี่ยคือหักหน้ากันเลยอะไรเงี้ย ตกลงไม่คุยกันก่อนออกข่าวนะ ว่าปัญหาคือเรื่องของการสื่อสารไม่ตรงกัน คือถ้าคุณเป็นพวกเด็กมหาลัยเด็กมัธยมเนี่ยเราจะไม่ว่าอะไร เพราะว่าเราก็ถือว่าคุณยังเด็ก แต่อันนี้คือเป็นระดับนำของประเทศ แต่ว่ามีดันมีปัญหาการสื่อสารไม่ตรงกัน เอางี้นะครับ จินตนาการนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กๆทำโครงงานส่งครูเนี่ย แล้วผ่านไปนานพอสมควรแล้ว ยังไม่เสร็จสักที ครูก็มาถามว่าตกลงพวกเธอทำอะไรกันอยู่เนี่ย ก็บอกว่าการสื่อสารไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยยังไม่เสร็จสักทีนึง ครูก็ต้องด่าใช่ไหม ก็คือแผนแรกเนี่ยถูกเซตไว้โดยการลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม อ่า ค่อนข้างสมบูรณ์ แม้จะมีอุปสรรคขรุขระเล็กน้อย แต่หลักการคือวัคซีนเป็นตัวตั้ง ในการฉีดให้ด่านหน้าและกลุ่มเสี่ยง คือของเดิมคือจะเอาแต่ หกสิบ อัพ แล้วก็ เจ็ด กลุ่มโรค ฉะนั้นคนอายุน้อยกว่า หกสิบ ก็รออย่างที่อ๊อฟเคยบอกอะลงทะเบียนกรกฎาฉีดสิงหาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมีข่าว walk in เพราะว่าคนลงทะเบียนน้อย แล้วอายุต่ำกว่า หกสิบ จะได้ฉีดเร็วขึ้น เราก็มีความหวังขึ้นมา ย้ำว่าเราไม่ได้กลัวโควิดนะครับคนพูดเนี่ยเพียงแต่ว่ามันจำเป็นต้องรีบฉีดเพื่อเกี่ยวกับเรื่องของไปต่างประเทศไง แต่ถ้าเกิดมันไม่ทันจริงๆเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกถ้าเกิดทันก็โอเคฉะนั้นเราก็เลยจับตาดูว่าตกลงทันไม่ทันถ้าไม่ทันก็เออ ถ้าปล่อยไปตามหมอพร้อมมันลงตัวแล้วแต่คราวนี้มีเสียงมาจากหลายคนเนื่องจากการระบาดระลอกใหม่มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นและ section อื่นเช่นภาคธุรกิจภาคกลุ่มเสี่ยงท่านผู้นำมองทุกๆส่วนเลยมีคำว่าปูพรมขึ้นมาคืออยากจะแบบฉีดกระจายให้มากขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ ก็อาการอย่างเงี้ยเขาเรียกไฟลนก้นคือก่อนหน้านี้ที่ระบาดน้อยๆเนี่ยด่ายังไงก็เอาแต่ช้าแต่พอตอนนี้ระบาดแบบเยอะมากขึ้นกว่าเดิมตั้งไม่รู้กี่เท่าปุ๊บเนี่ยก็คือไฟลนก้นก็เลยคิดจะเร่งฉีดกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังมีท่าอยู่ดี การปูพรมเป็นการปูพรมแบบมีการวางแผนคือการแบ่งเป็นกลุ่มเช่น หมายถึงว่าจะไปแบบเอ้ยใครจะฉีดให้ใครก่อนก็อ่ามีแท็กซี่พนักงานขับรถขนส่งสาธารณะกลุ่มบริษัทเอกชนกลุ่มครูอาจารย์เพื่อกระจายให้ครบทุกภาคส่วน คือเป็นอาการของที่ของมันมีน้อยอ่ะเราก็เลยต้องเลือกว่าจะฉีดให้ใครก่อนถูกไหมเอ่อถ้าของมันเยอะมันไม่ต้องมาเลือกอะไรแบบนี้หรอกว่าจะเลือกเออถ้ามีน้อยแต่ว่าต้องรีบฉีดก็ต้องเลือก แต่ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ตกสำรวจเช่นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มที่อยากฉีดวัคซีนเร็วจึงเกิดคำว่า walk in ที่หลุดออกมาจากปากของท่านสาธารณสุขเอ่อโดยรู้เท่าไม่ถึงการทำไงไงอ่ะหลุดปากมาปุ๊บไปทำเลยอย่างเงี้ยเหรอ คือสรุป walk in นี่คือแค่ลมปากของท่านสาธารณสุขเฉยๆ walk in แผนละเอียดยังไม่มีจึงไม่อยากให้เดินเข้ามาฉีดแต่เมื่อมีเสียงจากประชาชนจำนวนหนึ่งบอกว่าน่าจะทำได้นะแต่ต้องจัดระเบียบ ประจวบกับกรุงเทพเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลนำร่องสามแห่ง แล้วก็ในระยะแรกที่วันก่อนพูดข่าวไปว่าเขาเริ่มแล้วตั้งแต่สิบสองพฤษภาเขาเริ่มแล้ว ทดลองก่อนสามแห่งแล้วก็ต่อมาจะมีอีกสิบแห่งก่อนจะถึงสิ้นเดือน แล้วก็พอหนึ่งมิถุนาปุ๊บก็คือประมาณยี่สิบห้าแห่งในกรุงเทพที่จะให้ walk in อันนั้นคือข่าวเก่า จึงเกิดการเข้าใจผิดว่าประชาชนสามารถ walk in เข้าไปได้และจะได้รับการฉีดวัคซีนแต่ความเป็นจริงคือเป็นการทดสอบระบบฉีดวัคซีนให้ผู้ลงทะเบียนจากสำนักอนามัยไม่ให้เกิดความแออัดก็งงนะทดสอบระบบให้กับผู้ลงทะเบียนแล้วมันจะเรียกว่า walk in ได้ไง คือของเราเนี่ยถือว่าโชคดีมากประเทศเนี้ยเพราะว่าอ่านมาเนี่ยพวกฝรั่งเนี่ยเขาต้องพยายามจูงใจให้คนมาฉีดเพราะว่าคนของเขาไม่อยากจะฉีดกลัวลิ่มเลือดกลัวนู่นนั่นนี่แต่ของเราเนี่ยคนอยากจะฉีดกันมากแต่ว่าของมันน้อย คือเราไม่ต้องมามีโปรจูงใจอะไรทั้งสิ้นถ้าเรา walk in เมื่อไหร่เขาก็ไปแต่ว่าเขาไม่อยากลงทะเบียนแต่นี่คือยังจะท่ามากเอ่อ walk in เมื่อไหร่คนจะมาหน้างานจริงมีคนเดินเข้ามาขอรับการฉีดวัคซีนแต่ไม่ได้ลงทะเบียนจึงไม่ได้ฉีดเพราะข่าวออกไปสับสนโทษใครไม่ได้ก๊อฟคิดว่าเรื่องของเรื่องคือของไม่พอแล้วก็ไปซื้อแพงอย่างข่าวที่สองที่พูดเนี่ย ไปซื้อแพงโดสละเกือบพัน ของถูกกว่าทำไมจึงไม่ได้ซื้อสปุตนิกถูกกว่าตั้งตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ได้ซื้อประสิทธิภาพดีกว่าด้วย หลังจากคำว่า walk in กระจายออกไปเพียงข้ามคืนโอ้ชักจะสงสัยเนาะเออเพราะว่าส่วนใหญ่ในประเทศเขาอะคืออ๊อฟบอกก่อนว่าไม่ได้ไปรู้ว่าประเทศของพี่ใหญ่แถบเนี้ยเขาส่วนใหญ่จะฉีดอะไรกันใช่ไหมแต่เขาเคยยอมรับมีข่าวหนึ่งที่เคยพูดเขาเคยยอมรับว่าซีโนแวคเนี่ยอาจจะประสิทธิภาพยังไม่สูงพอฉะนั้นก็เลยจะเอาของอเมริกามาร่วมด้วยยอมรับเองแล้วทีนี้ไอ้ที่บอกว่าจะให้บางส่วนมาโดยที่ฉีดให้คนข้อแม้ฉีดให้คนจีนในไทยด้วยเนี่ย แล้วคนจีนในไทยเขาไม่ไอ้นี่มั่งเหรอเอ้ยทำไมฉันได้ของที่ไม่เหมือนคนในประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าคนในประเทศเนี่ยน่าจะเดาเอาน่าน่าจะฉีดซีโนฟาร์มซึ่งประสิทธิภาพดีกว่านะ หลังจากคำว่า walk in กระจายออกไปเพียงข้ามคืนจินตนาการในหัวของทีมเสนาธิการคือความวุ่นวายโอ้โหนี่ ความวุ่นวายแออัดของประชาชนที่ตั้งความหวังไว้ว่าเมื่อฝ่าหากระสุนอาบเชื้อโควิดมาแล้วจะต้องได้ฉีดไม่กลับบ้านมือเปล่า เสนาธิการก็ไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นทหารนะนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเสนาธิการก็คือเป็นคนที่ต้องคิดกลยุทธ์อะไรต่างๆใช่ไหมก็เลยคิดว่ากลับไปเรียนใหม่ดีกว่านะไม่ได้บอกว่าเรียนอะไรนะ เมื่อกระแสของคำว่า walk in เพิ่มความต้องการฉีดเป็นเท่าตัวเห็นไหมพอพูด walk in คำเดียวอ่ะคนเขาอยากฉีดกันเป็นเท่าตัวประเทศเราโชคดีขนาดไหนไม่ต้องมาจูงใจให้ใครอยากฉีดทำให้เกิดภาพคนไปรอรับการฉีดณจุดต่างๆโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงแพร่ระบาดสูงไม่เว้นแม้กระทั่งพื้นที่สีแดงอย่างคลัสเตอร์คลองเตย ท่านผู้นำเห็นตรงนี้แล้วจึงบอกว่าทำยังไงก็ได้ดึงคนจากการ walk in ให้ได้มากที่สุดจึงเปลี่ยนมาเป็น on site registration อ่ามันคืออะไร ที่มาของการปรับแผนเกิดคำว่าลงทะเบียนณจุดฉีดวัคซีนมันต่างกันยังไงวะลงทะเบียนณจุดฉีดวัคซีนกับ walk in เนี่ยเอ่อหรือ on site registration ไม่ได้ต่างกับ walk in มากนักแต่จะให้รู้ว่าทุกคนอย่างน้อยต้องมีการลงทะเบียนและรู้ล่วงหน้าว่าเมื่อ walk in มาแล้วจะได้ฉีดวัคซีนกี่คนหรือไม่ได้ฉีดเลย และจะรู้ล่วงหน้าได้ยังไง แต่เมื่อมาแล้วจะต้องได้ลงทะเบียนหน้างานเพื่อรับการจองคิวฉีดในวันถัดไป จริงๆนะชอบทำเรื่องยุ่งยากให้โดนด่านะถ้าสมมุติว่าเราปล่อยคำว่า walk in ไปแล้วเนี่ยแล้วเขาสนใจใช่ไหมแต่เรากลัวว่าเขาจะไปยืนออกันแล้วก็สุดท้ายไม่ได้ฉีดเพราะว่าของมันมีจำกัดหรือว่ากำลังคนในการฉีดมีจำกัดใช่ไหมก็ถือบัตรประชาชนไปนะอันนี้ออฟคิดของออฟเองนะถือบัตรประชาชนไปแล้วก็แล้วก็มีการแจกบัตรคิวให้ อ่าแล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดเราสมมติโควต้าเท่าไหร่ล่ะวันละ สองพัน ใช่ไหมถ้าบัตรคิวมันรันไป สองพัน แล้วอ่ะก็คือหมดแล้วไงก็คือคนที่ สองพันหนึ่ง เป็นต้นไปก็คือให้มาวันรุ่งขึ้นหรือหรือยังไงค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็ไม่ต่างกับ walk in แล้วอะใช่ไหมเขาก็เข้าใจว่า walk in ได้ก็ walk in มาดีเสร็จแล้วก็ได้บัตรคิวไปถ้าคิวมันเต็มก็ให้บัตรคิวมาวันถัดไปก็จบ คือเขาบ้าลงทะเบียนมากอะเออะไรก็ต้องลงทะเบียนเออขณะเดียวกันกรุงเทพได้ติดตั้งระบบ web-based เพื่อให้ประชาชนที่อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีลงทะเบียนนัดคิวฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล ยี่สิบห้า จุด เพื่อให้ไม่ให้เกิดภาพประชาชนมาต่อคิวยาวเหยียดแออัดหน้าจุดฉีด ครับจริงๆแล้ว web-based ก็น่าจะเป็นประมาณว่าไปลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนคล้ายๆกับลงหมอพร้อมแต่ว่าไม่ต้องทำหมอพร้อมอะไรประมาณนี้นะคือตอนนี้เริ่มหลายระบบแล้วปัญหาคือมันงง แล้วคนอื่นเขาจะรู้กันไหมที่เราเคยพูดไปข่าวก่อนก็คือมันจะมีบางพวกที่คุณจะกี่จุดเขาก็มาไม่ได้เพราะว่าเป็นพวกค้าขาย นั่งเฝ้าร้านอะไรประมาณเนี้ยฉะนั้นถ้าเกิดอยู่ไกลเขาก็มาไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าพวกทำงานประจำเลิกงานแต่ตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นก็คือต้องไปถึงที่เลยหมายถึงว่ามีรถโมบายเคลื่อนที่ไปไปถึงที่เลยไปถึงแหล่งการค้าเลยเสร็จแล้วก็ไปให้เขามาต่อคิวฉีดตอนนั้นเลย นี่เขาบอกว่าปัญหาก็คือการสื่อสารคนละทิศคนละทางคือระบบอาจจะดีแต่ว่ามันหลายชักจะหลายอันชักจะงงแล้ว ทีนี้ท่านผู้นำก็เลยบอกว่าต้องทุบโต๊ะให้หมอสบคคนนั้นพูดคนเดียวเท่านั้นถึงจะเชื่อได้ มันไม่ต่างกับข่าวเปิดประเทศที่เราเคยพูดเลยเนาะ ก็คือเวลาเขาวางแผนอะไรเนี่ยเขาไม่คุยกันล่วงหน้าวางแผนล่วงหน้าแล้วค่อยมาออกข่าวก็คือเขาก็เหมือนต่างคนต่างทำเสร็จแล้วก็มาออกกันทีนึงทีนึงอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นข่าวเปิดประเทศเราก็จะประมาณนี้เหมือนกัน ก็คือเป็นข่าวเป็นข่าวมาเสร็จแล้วก็สุดท้ายเปลี่ยน สรุปว่าจาก walk in เป็น on site registration เนี่ยไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยต่างกันแต่ที่มันแย่คือคนงงแล้วเรียบร้อย แล้วคนก็อาจจะเข้าใจว่า walk in ไม่ได้ จบเลย ในความคิดของเราคือในเมื่อเขาเข้าใจว่า walk in ได้ก็เลยตามเลยไปดิใช่ไหมอย่างที่บอกอ่ะแล้วมันจะมีเราอาจจะโฆษณามาเสริมว่าแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากไปฟรีก็ลงทะเบียนก่อนได้นะที่เซเว่นหรือว่าที่ไอเว็บนี้ก่อนได้คิวชัวร์ได้ฉีดชัวร์อะไรก็ว่ากันไปคือมาเสริมทีหลังก็ได้หรือใครสะดวก walk in ก็ไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าคิวเต็มก็จะได้บัตรคิวมาฉีดวันถัดไปนะแค่เนี้ยจบแล้วจะได้ไม่ต้องมาออกข่าวทะเลาะกันเอง มาออกข่าวว่าเหมือนแบบเชิง discredit พวกเดียวกันเองอะไรเงี้ยว่าทำงานไม่เป็นสุดท้ายต้องให้ท่านมาทุบโต๊ะว่าฟังข้าวต้มอย่างเดียวเท่านั้นถึงจะชัวร์อะไรอย่างเงี้ยเอ้า เนี่ยแหละครับก็คือบรรยากาศของความวุ่นวายกับทุกเรื่องขนาดเรื่องแค่นี้ยังเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดเป็นเด็กเนี่ยครูก็ด่าไปแล้วแบบว่าอีกหน่อยจะไปทำอะไรกินใช่ไหมอ่าแล้วเรื่องอื่นก็คงคล้ายๆกันแหละมาดูกันต่อไปเพราะว่าเชื่อว่าของจริงๆไม่พอฉะนั้นแล้วสุดท้ายอายุไม่ถึงหกสิบจะได้ฉีดกันหรือไม่นะครับตอนนี้เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ